หลายคนที่ดูคลิปนี้ครับอาจจะไม่ชอบอาชีพนายหน้าประกันภัย ก็คือนายหน้าพรบประกันภัยรถนั่นแหละครับผมนะแต่เชื่อไหมปี 2566 คนไทยทั้งประเทศครับ โอนครับ โอนเงิน 284,000 หลักแสนล้านบาท ไปบริหารความเสี่ยง โอนไปให้กับบริษัทรับประกัน เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น กับคนที่ถือใบอนุญาตแบบผมครับ มีไม่ถึง 300,000 คน กับเบี้ยครับ กับอาชีพนี้ที่คนมองข้าม หรืออาจจะมองไม่เห็น ผมให้แง่คิดอย่างเงี้ย คำว่าโอกาสเนี่ย ในมุมมองผมนะ คือเรายังขาดข้อมูลอยู่ เพราะอยู่ๆมีคนมาบอกว่าเฮ้ยมันคือโอกาสมันคือโอกาส และโอกาสอะไรล่ะครับ ดีไหม เพราะฉะนั้นพอเรามีข้อมูลเนี่ยข้อมูลมากพอเรากรองเสร็จเอามาประมวลผลอ๋อมันเป็นอย่างนี้นะเฮ้ยเราไปอยู่ไหนมาเฮ้ยมันเข้าท่านะน่าลองศึกษา เราต้องมีข้อมูลก่อนครับ เราถึงจะมองเห็นโอกาส ฝากไว้ด้วยครับผมสรพงษ์ค้าประกัน